ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ ในส่วนของ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวช่วย ในรถยนต์ โดยในส่วนของตัวนี้มันก็คือตัว อินเวอร์เตอร์นะครับที่แปลงจากไฟ 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ในรถยนต์นะครับ ซึ่งก็สามารถนำไปเสียบ กับตัวช่องจุดบุหรี่ ในรถยนต์ได้เลยนะครับ อย่างในคลิปเลยครับในคลิปเขาจะเป็นการเสียบนะครับเข้าไปที่ช่องจุดบุหรี่ นะฮะหลังจากนั้นก็จะต่อเข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ โดยเราจะใช้งานแบบไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนเสียบครั้งแรกเนี่ยมันจะวัดในส่วนของ เขาเรียกอะไรวัดแรงดันไฟนะครับของรถยนต์ก่อน โดยในส่วนของตัวนี้นะฮะมันจะมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลให้นะครับนะซึ่งจะอ่านค่าได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็จะมีช่องขยายจุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับ เมื่อเราเสียบช่องจุดบุหรี่เก่าแล้วมันจะมีช่องที่อินเวอร์เตอร์ให้อีก1ตัวมี Type C ชาร์จเร็วอยู่2ตัวนะครับแล้วก็เป็นช่อง USB ให้3ตัวนะครับ แล้วก็เป็นช่องสำหรับ เสียบปลั๊ก3ขาอีก2ชุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เหมาะกับการใช้งานก็คือ ใครที่ต้องการในส่วนของไฟ 220 โวลต์นะครับต้องมีนะเพราะว่าตัวนี้มันสามารถแปลงไฟรถ 12 โวลต์เนี่ยให้ขยายไปเป็น 220 โวลต์ได้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์เนี่ยขยายให้เป็น 220 โวลต์ได้ก็คือใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับรถทุกชนิดที่มีช่อง จุดบุหรี่นะครับหรือช่องเสียบไฟนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์มันขับถึง 2,000 วัตต์นะครับนะกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 200 วัตต์ เช่นกันนะครับกำลังสูงสุด 200 วัตต์นะครับขออภัยด้วยที่บอกตอนแรกนะครับ นะ ซึ่งรูปภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไปให้นะครับนะก็จะมีในส่วนของแผนภาพการแสดงแรงไฟแบบดิจิตอลให้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดรถบรรทุกเนี่ยจะสตาร์ทอัพอยู่ที่ 23.8 โวลต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถเก๋งธรรมดาก็เริ่มอยู่ที่ 11.9 โวลต์ขึ้นไปนะครับสามารถแปลงได้นะฮะไม่ว่าเราจะไปชาร์จแบตมือถือนะครับหรือต่อปลั๊กพ่วงต่างๆนานาตัวนี้ใช้ได้ครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงมากครับอย่างชุดหนึ่งเนี่ยก็ตกตัวละประมาณ200นะครับกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะกดไปที่หน้าช่องการโพสต์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอทักมาที่เพจของเราเรายินดีให้บริการนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ